สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูมนต์ตามใจฉันนะคะ วันนี้ก็มีเทคนิคและวิธีการดีๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่กำลังใช้งาน Google Meet อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดประชุมการเรียนออนไลน์ การสอนออนไลน์นะคะ วันนี้เรามีวิธีการนะคะ รับเพื่อนเข้าห้องโดยอัตโนมัตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งรอกดยอมรับเพื่อให้บุคคลนั้นๆเข้าห้องเรียนได้ค่ะ จะทำได้ง่ายสักแค่ไหนนั้น ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะครูมนได้ล็อกอินเข้าในส่วนของ Gmail ไว้ 2 หน้าจอเพื่อที่จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ หน้าจอแรกฝั่งนี้จะเป็นหน้าจอหลักนะคะ ของครูมนต์ตามใจฉัน ส่วนหน้าจอที่ 2 ตรงนี้จะเป็นหน้าจอสำรองนะคะ โดยจะสมมติตัวเองเป็นนักเรียนนะคะ หรือผู้ที่ต้องการจะเข้าห้องประชุมค่ะ ค่ะ ก็ตัวอย่างนะคะให้เราเปิดห้องประชุมเข้ามาก่อนนะคะ ก็ไปที่ Google Meet นะคะ ประชุม สร้างห้องประชุมใหม่นะคะ อนุญาตไมโครโฟน เสร็จแล้วให้เราดูในส่วนของ ลิงก์ตรงนี้เพื่อที่จะเข้าห้องประชุมนะคะ หรือเราจะ คัดลอกเอารหัส 10 หลักสุดท้ายนะคะ ของลิงก์รหัส 10 ตัวสุดท้ายตัวนี้คือรหัสห้องนะคะ ก็ได้นะคะ ทำการคัดลอกนะคะ เสร็จแล้วปิดกากบาทออกไปนะ ตอนนี้ในห้องประชุมก็จะมีครูมนอยู่คนเดียวนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าถ้านักเรียนต้องการจะเข้าห้องนะคะ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาสำหรับคุณครูที่ได้เริ่มทำการเรียนการสอนไปแล้วนะคะ ขออภัย ใส่รหัสตรงนี้นะคะ ลบออกนะคะ เอาแค่10ตัวสุดท้ายแล้วกดเข้าร่วมนะคะ ขอเข้าร่วมหน้า มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ครูมนกดยอมรับก่อนนะคะ นักเรียนหรือบุคคลอื่นๆถึงจะสามารถเข้าห้องได้ เราก็ต้องมากดยอมรับ เข้ามาแบบนี้ให้นะคะ คราวนี้เราไปดูว่า วิธีการที่ จะเข้าห้องยังไง โดยที่ไม่ต้องรอให้ เจ้าของห้องมากดยอมรับนะ ให้เราเข้าไปที่ตัวนี้นะคะ ตัวหลักเลยอะถอยออกมาก่อนนะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Web Store นะคะ นี่ตัวแรกเลย Web Store แล้วก็กดเข้าไปลิงก์แรกเลยนะคะ พิมพ์ในช่องค้นหานะคะ เราจะติดตั้งส่วนเสริมของ Google Meet นะคะ เพื่อให้สามารถกดรับบุคคลเข้าห้องได้โดยอัตโนมัติค่ะ search คำว่า Meet Admit Auto นะคะ Meet M E E T Admit นะคะ A D M I T A U T O นะคะ แล้วก็ Enter ค่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้มาให้ จะมีทั้งหมดอยู่ 3 ตัวนะคะ แต่ตัวที่ครูมนเลือกใช้ ครูมนใช้ตัวนี้นะคะ Meet Auto Admit นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็กดไปที่เพิ่มใน Chrome นะคะ แล้วก็กดเพิ่มส่วนขยายนะคะ เปิดการซิงค์นะคะ เนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นนะคะในส่วนของ ส่วนเสริมนะคะ การ admit แบบ auto นะคะ ถ้าของเพื่อนๆไม่ปรากฏไอคอนอยู่ตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปตรงภาพจิ๊กซอว์นะคะ แล้วก็ไปปักหมุดให้เขาซะนะคะ ปักหมุดตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วเลือกไปที่ Option เมื่อกี้ตอนที่เรานะคะ กดเข้าไปในห้องเรียน มันจะเป็นคำว่ายอมรับนะคะ หรือถ้าเครื่องของเพื่อนๆเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า admit นะคะ เพื่อนๆก็ใช้ตรงนี้ว่า admit นะคะ ถ้าของใครเป็นภาษาไทยก็ใช้คำว่ายอมรับนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น view all ก็ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยว่าดูทั้งหมดนะคะ ตรงนี้เป็น admit all ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยว่ายอมรับทั้งหมดนะคะกำหนดทั้ง 3 ช่องนะคะ เสร็จแล้วก็กากบาทออกไปเลยค่ะ แล้วเราก็ไปที่ Switch on นะคะ เพื่อเปิดใช้งาน เราก็จะไปที่ Meet นะคะ แล้วไปที่สร้างห้องประชุมนะคะ คัดลอกตรงนี้นะคะ คัดลอกตรงนี้แล้วเราก็จะย่อหน้าต่างนี้เพื่อให้เห็นในส่วนของนักเรียนนะคะ ตัวนี้เป็นครูผู้สอนเข้ามาในห้องแล้วนะคะ ก็จะมีครูมนอยู่คนเดียว คราวนี้เรามาดูหน้าต่างที่2เราก็ ไปที่เข้าร่วมประชุมนะคะ ถอยกลับไปที่ Google Meet แล้วก็ใส่รหัสห้องใหม่นะคะ เป็นรหัสลิงก์ตัวที่เราเปิดใช้งานการ admit อัตโนมัติแล้วนะคะ ก็กดเข้าร่วม สังเกตดูเมาส์นะคะ มันจะเข้าห้องได้โดยอัตโนมัติหรือไม่นะคะ เข้าร่วม พอหน้าต่างเด้งปุ๊บนะคะ ระบบก็กดตอบรับอัตโนมัติคราวนี้ ขออนุญาตปิดไมค์นะคะ เข้าห้องแล้วเราต้องปิดไมค์นะคะ ก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ คราวนี้ทุกคนที่เจอปัญหาว่านักเรียนต้องเข้าห้องก่อนเวลานั้นก่อนเวลานี้นะคุณครูจะได้มีเวลามากดยอมรับกดตอบรับให้นักเรียนเข้าห้องเรียนนะคะ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูแล้วคุณครูจะสอนแบบสบายใจไม่ต้องกังวลว่าเด็กจะเข้าห้องมาหรือยังจะต้องไปกดรับไหมหรือใครยังไม่เข้าห้องไหมอะไรแบบนี้นะคะ ลองทำตามกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย